พี่น้องครับ แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันบ่เป็นเรื่องง่ายครับ สำหรับการอัดเพลงแต่ละเพลง กว่าสิได้ออกมานะครับ ที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ บ่แม่นเรื่องที่ง่าย ก่อนสิเข้าห้องอัดนี่คือกันครับ ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ที่ต้องไหว้นะครับ มันเป็นธรรมดาของศิลปินธรรมดาเนาะครับ ต้องมีครู สำหรับเพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เลือกเขาซะอ้าย เป็นเพลงใหม่ที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังเข้าห้องอัดนะครับตอนนี้ ซึ่งเนื้อเพลงก็บอกว่าเกิบคีบเก่าๆ กางเกงขาดเข่า เสื้อแถมนำปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุย ออกทางผู้ฮ้าย นี่แหละครับ คือเป็นเนื้อเพลงบางช่วงบางตอน ซึ่งแค่ประโยคแรกนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งใช้เวลาในการร้องนานพอสมควรนะครับ คำว่าแค่เกิบคีบเก่าๆ นี่ ก็ยังผ่านยากนะครับ สำหรับทนายเอและอาจารย์จินนี่นะครับ เพิ่นบ่ให้ผ่านง่ายๆ นะครับ จนน้องอุ๋งอิ๋งได้ไห้นะครับ ต้องเสียน้ำตา เพราะว่ามันร้องยากนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังใจ บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ แม่นุชนะครับ หรือว่าบอสโจ หรือว่าหลายๆ คนนะครับ ปู่สนชัยคือกันครับ ตอนนี้มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่สตูห้องอัดกันเรียบร้อยทุกคนแล้วนะครับ นี่แหละครับ การที่สิเป็นศิลปิน แล้วก็เข้าห้องอัด ได้เพลงออกมาแต่ละเพลงนะครับ มันยากเย็นเหลือเกินนะครับ กว่าสิสร้างสรรค์ผลงาน ให้แฟนคลับได้ฟังนี่ครับ กว่าสิออก เอาง่ายๆ นะครับ แบบหอบฝันมาหลังฮ้านนี่ครับ กี่ชั่วโมงครับที่เข้าไปในห้องอัด กว่าสิได้แต่ละเพลง มันก็บ่แม่นง่ายๆ เนาะครับ บางคนบางศิลปินบางท่านเนาะครับ เพิ่นก็ต้องบิวอารมณ์ในการร้อง บ่แม่นว่าเข้าไปก็ไปร้องเลย คือการร้องแบบนี้นะครับ มันต้องได้อารมณ์ในการร้องนะครับ นี่แหละครับ แม้กระทั่งประโยคเดียวนี่ครับ ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆ ครับ บางคนนะครับ เข้าห้องอัดเบิดมื้อ ได้ท่อนสองท่อนจั่งซี้นะครับ ซึ่งถ้ามันบ่ดี เพิ่นก็บ่ผ่านให้นะครับ บ่แม่นว่าคุณสิร้องแล้ว ร้องแล้วได้เลย มันบ่แม่นนะครับ ถ้าร้องบ่ดี ครูเพลงเพิ่นก็บ่ให้ผ่าน ซึ่งบางคำนี่อักขระหรือว่าเสียงสูงต่ำเนี่ยครับ มันค่อนข้างสิยาก มันต้องได้ฟีลทุกสิ่งทุกอย่างครับ ต้องลงตัว เพิ่นถึงสิให้ผ่านนะครับ แล้วก็สั่วสิมาเอาเข้ากับเสียงดนตรีนะครับ ต้องปรับจูนกันแบบให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับ นี่แหละครับ ง่ายๆ เลยครับ เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ยากนะครับ แต่ว่านะครับ ก็คงสิบ่เกินความสามารถของน้องเนาะครับ นี่นะครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็น้ำเสียง ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เสียงจั่งสิเต็ม จั่งเนื้อเพลงต้นๆ นะครับ ปู่สนชัยเพิ่นก็บอกว่า ร้องได้แต่ว่ามันเสียงยังบ่ทันมีพลังนะครับ บ่ทันถึง อาจารย์เพิ่นก็เลยบ่ทันให้ผ่าน ก็เลยต้องให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ปรับตัวใหม่นะครับ ในการร้องเพลงให้อินนะครับ แล้วก็เสียงให้มันทุ้มก้องกังวานออกมานะครับ เพราะว่าประโยคแต่ละประโยคนี่ มันเฮ็ดให้ถึงเนื้อเพลงจริงๆ นะครับ จั่งเกิบคีบเก่าๆ นี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด อารมณ์จั่งใด มันแค่สาวบ้านๆ นี่ มีแค่เกิบคีบนี่ ที่ย่างไปนะครับ บ่มีหยัง บ่เหมาะสมครับ ฐานะที่สิคู่ควรกับผู้บ่าว นี่นะครับ เฮาเฮ็ดจั่งใด ฟีลอารมณ์แบบใด จั่งสิสื่อให้ฮู้ว่าเฮามันคือจน มันต้อยต่ำ ไปจั่งใดจนฮอดเสื้อแถมปุ๋ยนะครับ เสื้อแถมปุ๋ยก็คือเฮาไปซื้อปุ๋ยนะครับ เราได้เสื้อมา เขาแจกนั่นเองนั่นแหละครับ เฮ็ดจั่งใดคือบ่มีแท้น้อ ยากจนแท้น้อ เฮ็ดจั่งใดเฮาคือมักเขา คือบ่สมเขาแท้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ต้องถึงนะครับ ในจุดนี้นะครับ อารมณ์ต้องถึง ตอนนี้นะครับ ก็มีแต่ให้แฟนคลับนะครับ สู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจนะครับ ซอยเชียร์กันนะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิออกจากห้องอัด สิผ่านพ้นบ่ครับมื้อนี้ ว่าสิเสร็จบ่ครับเพลงนี้ เดี๋ยวบอสโจนะครับ ก็คงสินำคลิปอยู่ห้องอัดออกมาให้แฟนคลับสู่ผู้สู่คนได้ติดตามนะครับ ซึ่งหยังบ่หยังนะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คงสิเป็นกำลังใจ ก็ต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดล่ะครับ มาให้แฟนคลับได้ติดตามได้ชมได้ฟังนะครับ ถ้าออกจากห้องอัดนะครับ หรือเป็นประการใด เดี๋ยวก็สิเอาข่าวสารมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นจั่งใดนะครับ ในการเข้าห้องอัดครั้งนี้ คงสิเหนื่อยอยู่ล่ะครับ เพราะว่า มันต้องอยู่ในภาวะกดดันพอสมควรนะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ต้องเอาดีที่สุด นี่แหละครับ เฮาก็ได้แค่เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ กว่าสิมาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ มันบ่แม่นเรื่องธรรมดา การที่สิเข้าห้องอัดนะครับ บ่ว่าไผก็ตามครับ บ่มีผู้ใดได้เข้าห้องอัดง่ายๆแน่ครับ สิเสียงดีขนาดใด ถ้าบ่มีบุญวาสนานะครับ บ่มีผู้นำพานะครับ มันก็สิบ่ได้เข้าดอกครับห้องอัดนี่ จั่งเพิ่นว่านะครับ แข่งเรือแข่งพายก็แข่งได้ แต่ว่าแข่งบุญวาสนา มันคงสิบ่ได้ดอกครับ นี่นะครับ มันเฮ็ดให้เห็นนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจถือว่ามาซอยอุ้มชูกันนะครับ ก็ถือว่าได้มาเป็นพ่อลูกกันนะครับ อดีตชาติก็บ่ฮู้จักเนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ก็คือเรื่องราวนะครับ เบื้องต้นของน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้นะครับ ที่เข้าห้องอัด ว่ามีความยากในการร้องเพลงนะครับ จนบ่ว่าที่ไผนะครับ มาให้กำลังใจกันหลายนะครับ สำคัญกับแฟนคลับเฮานะครับ ให้กำลังใจน้องสุผู้สุคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นไปการแสดงอยู่ไสนะครับ ด้านหน้าเวทีก็ไปได้นะครับ นี่ยิ่งตอนนี้ยิ่งต้องเฮ็ดให้ดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แฟนคลับสุผู้สุคนนะครับ ที่ซอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ